บทสวด ชัยมงคลคาถานี่ก็เป็นการกล่าวถึง พุทธบารมีหรือชัยชนะ อันยิ่งใหญ่ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ใน เหตุการณ์ต่างๆซึ่งบทแรกนี้ก็ได้กล่าวถึงที่พระพุทธเจ้าได้ชนะ พญามาร ในครั้งที่ พระองค์ได้ตรัสรู้ มีความเป็นมาคือ พระองค์ ได้รับหญ้ากุศะ จากโสตถิยพราหมณ์แปดกำมือ และได้นำมาปูลาดเป็นอาสนะ ใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์ เมื่อได้ทรงประทับนั่งก็ได้อธิษฐานว่า แม้ เนื้อและเลือดในสรีระจัก เหือดแห้งไป จนหมดสิ้น แม้ร่างจะเหลือเพียงหนังเอ็นและกระดูกก็ตาม ถ้า เรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็จะไม่ลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ เมื่อเจ้าชาย สิทธัตถะอธิษฐานแล้วก็ทรงนั่งขัดสมาธิอยู่บนกอหญ้า ในขณะนั้นเอง กอหญ้าก็กลายสภาพเป็นรัตนบัลลังก์ที่มีความสวยและสง่างาม ขณะนั้นเทวดาหมื่นจักรวาล ก็ห้อมล้อมและยืนกล่าวสดุดีพระมหาโพธิสัตว์ สิทธัตถะอยู่ เป็นเวลาเดียวกันกับ พระยามารที่ชื่อว่า วัสวัตติมาร ผู้เป็นใหญ่แห่ง สวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ได้ยินเสียงสาธุการ ที่กึกก้องของเทพเจ้าทั้งหลาย ก็รู้ว่าเจ้าชายสิทธัตถะมหาโพธิสัตว์เนี่ย ประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ ที่รัตนบัลลังก์ใต้ต้น พระศรีมหาโพธิ์ เพื่อที่จะ ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า พญามารนั้นก็มีมิจฉาทิฏฐิ เกรงว่าถ้าหาก เจ้าชายสิทธัตถะนี้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก่อน พระองค์ก็จะ รื้อขนสัตว์ ข้ามวัฏสงสารนี้ไปจนหมด เมื่อถึงคราวที่ตัวเองจะเป็นพระพุทธเจ้าบ้าง ก็จะไม่มีสรรพสัตว์ เหลือให้สั่งสอน เพราะว่า พญามารเองก็ปรารถนาเป็นพระโพธิญาณเช่นเดียวกัน เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็ ต้องการขัดขวางการตรัสรู้ของ พระโพธิสัตว์ จึงระดม ทัพ ซึ่งประกอบด้วยเทวดาฝ่ายที่เป็นมารเนี่ย จัดทัพ ต่างๆอย่างมากมาย จนไปถึงชายขอบจักรวาล แล้วส่งเสียงโห่ร้องกึกก้อง เหมือนกับจะทำให้แผ่นดินถล่ม ตัว พญามารเองเนี่ย ก็นั่ง ขี่ช้างคีรีเมฆที่มี ความใหญ่โตมีความสูงใหญ่ เนรมิต ตนเองเนี่ยให้มีแขน หนึ่งพัน ถืออาวุธ ต่างๆนานาชนิด นำขบวนพลมาร พร้อมด้วยเสนามารเนี่ยเข้าจู่โจมเจ้าชายสิทธัตถะโพธิสัตว์ จากทุกทิศทุกทาง ฝ่ายทวยเทพเทวดาต่างๆในหมื่นจักรวาลที่มาเฝ้า เมื่อเห็น ขบวนของ มารเนี่ยขบวน พลมารที่ ยกทัพมาก็ตกใจเกิดอาการขนพองสยองเกล้า ต่างพากันหนีไปหลบ กันอยู่ถึงขอบจักรวาล คงเหลือเพียงแต่พระโพธิสัตว์สิทธัตถะเนี่ยถูกทอดทิ้ง ให้พระองค์เนี่ยประทับนั่งอยู่เพียงลำพังพระองค์เดียว ซึ่ง เมื่อมองไม่เห็นใครที่จะสามารถเป็นที่พึ่งกับพระองค์ได้ จึงทรงระลึกถึงบารมีสามสิบทัศ ที่ท่านได้บำเพ็ญมา เปรียบเสมือนเป็นอาวุธนะ โดยที่ขณะนั้นเนี่ย พระองค์ก็ไม่ได้หวั่นไหวหรือมีความหวาดกลัวต่ออำนาจของพญามารเลย บรรดามารทั้งหลายต่างก็แสดงฤทธิ์หลอกล่อและข่มขู่ ให้เกิดความหวาดกลัว แต่พระโพธิสัตว์สิทธัตถะก็ไม่ได้ทรงหวั่นไหว พระยามาร จึงได้พยายามบันดาลอาวุธ และวิธีการต่างๆที่จะทำลายให้พระโพธิสัตว์ออกพ้นไปจากบัลลังก์ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทำให้พญามารเนี่ยยิ่งเกิดความโกรธมากขึ้น สั่งให้ไพร่พลเข้าไปจับพระโพธิสัตว์ไว้ให้ได้ ส่วนตัวพญามารเอง ก็ไสช้างคีรีเมฆเข้าไปใกล้ แล้วก็กวัดแกว่งจักราวุธ แล้วตวาดว่า สิทธัตถะท่านจงลุกไปจากบัลลังก์นี้ เพราะว่ารัตนบัลลังก์นี้เป็นของเรา เจ้าชายสิทธัตถะมหาโพธิสัตว์จึงตรัสกับมารว่า ท่านไม่ได้บำเพ็ญบารมีสามสิบทัศ อันประกอบด้วยทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตา และอุเบกขาบารมีเหมือนอย่างเรา เพราะฉะนั้น รัตนบัลลังก์นี้ จึงไม่สมควรแก่ท่าน รัตนบัลลังก์นี้ สมควรแก่เราเท่านั้น พญามารก็เกิดความโกรธ แล้วก็ขว้าง จักราวุธทั้งหลายเนี่ยใส่เจ้าชายสิทธัตถะ แต่จักราวุธทั้งหลายนี้ก็ได้กลับกลายเป็นเพดานดอกไม้กั้นอยู่เหนือรัตนบัลลังก์ บรรดาพลมารขว้างอาวุธน้อยใหญ่ตามเข้าไป อาวุธนั้นก็กลับกลายเป็นบุปชาติ ตกลงยังพื้นดิน ไม่สามารถที่ทำอะไรพระองค์ได้เลย เจ้าชายสิทธัตถะ มหาโพธิสัตว์ จึง พูดว่า รัตนบัลลังก์นี้ เป็นที่ตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีมาพร้อมแล้ว จนในที่สุดพญามารก็เกิดความสำนึก และไม่ไม่สามารถ สู้ในบารมีที่พระองค์ได้สร้างสม บารมี มาอย่างมากมายจนสุดประมาณไม่ได้ จึงยอมมอบกายพนมมือสรรเสริญในพุทธคุณว่า บุคคล ใดในโลกนี้จนถึงพรหมโลก ที่จะมีพระบารมีเสมอด้วยพระองค์นั้นไม่มีแล้ว พระองค์จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในครั้งนี้ เมื่อกล่าวเสร็จ พญามารก็กลับสู่วิมานของตน ในเวลานั้น หมู่ทวยเทพ เมื่อเห็นพลมาร พ่ายแพ้ย่อยยับกลับไปแล้ว ก็ประกาศ เกียรติคุณของพระองค์ไปทั่วทั้งจักรวาล แล้วก็ถือของหอม ต่างๆเนี่ยมาบูชาพระโพธิสัตว์ณที่รัตนโพธิบัลลังก์ ผู้ที่หมั่นสวดสาธยาย มนต์บทนี้เป็นประจำ แล้วก็น้อมระลึกถึง ชัยชนะ ของพระพุทธองค์ที่มีต่อพญามาร ด้วยการสร้างสมบารมี มาเป็นเวลาอันยาวนาน ก็จะเกิดสติ เกิดกำลังใจ ที่จะ ก้าวข้าม อุปสรรค ต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นมารที่ คอยขัดขวางชีวิตของเรา ให้ผ่านพ้นไปได้ ด้วยความเกรงกลัวในพุทธานุภาพ ของพระพุทธองค์ของเรา